ไซเฮเซไฮทุกคนวันนี้ก็อยู่กับจารย์พีตีมือแตกนะโยโย่เรามาแบบแรปเปอร์วันนี้โอ้โห เพิ่งไปดูฟังเพลงแบบแรปเปอร์มานะอ่ะ วันนี้ก็อยู่กับจารย์พีมาเล่นเกมค่าหัวของกัปตันกัมตันโบนันตี้ มาวันนี้เรามาที่ทุนสองร้อยบาท นะ สองร้อยบาท มาวันนี้สูตรมั่วทรง ไป bet สี่บาทก่อนอย่าเพิ่ง bet หนัก โอ้โหเมื่อวานก็แบบดูคลิป พี่ลูน่าโอ้โหโคตรน่ารักเลยนะโอ้โห เอา เปิดหัวมาก็ร้อยสามบาทเลย เอาเบื้องเอาเบื้อง หอย เอาเบื้องเอาเบื้อง คิ้วสวยงามเค แจ๋ว โอ้โห เบ็ดสี่บาท วันนี้ทำ bonus time ของจานะก็จะเป็นเกมกัมตันโบนันตี้นะเออ ก็เป็นเกมกัมตันโบนันตี้ ที่จริงก็มีหลายเกมนะใครอยากได้ bonus time ก็ พิมพ์บอกในกลุ่มนะเดี๋ยวจานส่งให้เลย มีแจกตลอดนะทั้ง bonus time กิจกรรมแจกเครดิตฟรีเอาไปทำทุนกันเลย แต่ยังไงก็ต้อง ขอฝากกดไลค์กด Subscribe ให้จารย์พีเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆกันหน่อยนะจ๊ะตอนนี้ยอด sub ก็ไปหนึ่งร้อยสามสิบแล้วนะโอ้โหถึงคนน้อยแต่เรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน แค่นี้ก็ภูมิใจแล้วจานก็ดีใจแล้วนะที่มีคนติดตามเพิ่มมาขนาดนี้นะ มา ห้าสิบบาทเอ้ยห้าบาทสามสิบหมุน ไป โอ้โหวายสวยแต่ไม่มีตัวไหลอีกแล้ว มาในคลิปอาจารย์ก็จะมีกิจกรรมแจก เครดิตฟรีห้าสิบนะสำหรับคนที่ร่วมกิจกรรมอ้าว scatter มาเสย นะสำหรับคนที่ตอบโค้ดรับจานถูกนะจ๊ะ มา free game เรา Pressure สปราฮา กัปตันเราจะแจกหรือเปล่า สดน้ำแป๊บ เขาอัดมาหลายคลิปนะโหกว่าจะได้คลิปแตกดีๆนะแบบคอแห้งเหือดไปเลย เสียตังค์ก็ไปหลายพันถึงหลักหมื่นเลยนะ เออ โอ้โหเข็มทิศไม่มา โอ้ยขวดน้ำโอ้โห ขอเปลี่ยนตะขอเป็นขวดน้ำได้ไหมเนี่ย โอ้โหได้เท่าไหร่หกสิบเก้าบาท ฟรีเกลือไปแล้วนะรอบแรก อือหือ เงียบกริบนะดอกนี้เงียบกริบยังเงียบกริบ ลองทีละสามสิบไปลองทีละสามสิบไป โอ้ยพันสองมาเสย เอ้ยช็อตเมื่อกี้เห็นว่าทุกคน หน้ากัปตันห้าห้าตัว เออ ขยี้ตาแป๊บอือหือ โอ้โหพันสอง รางวัลก้อนระดับซุปเปอร์เออเงินรางวัลก้อนโตระดับซุปเปอร์โอ้โห ปกติเกมเหมือนก็จะเป็นพวก mega นะ super mega แต่กัปตันจะเป็นซุปเปอร์เลย ไป เป็นสิบบาทเลย จัดไปโอ้โห คนมาเยอะแล้วโอ้ย ไม่มา เบ็ดยี่ไปเลย หมุนอย่างงี้ จะให้หรือเปล่าหมุนอย่างงี้ โอ้ไม่ให้นะ การนี้ชอบลุ้นกับแบบพวกเวลาหมุนนานๆนะ เออ เพราะมันมีโอกาสลุ้นว่ามันจะให้เราหรือเปล่ากับเจ้าสล็อตเนี่ยนะ แต่ตอนนี้ก็โดนดูด ดูดจนหมดตัวโอ้โห อาจารย์ก็ฝนตกนะโอ้โหยังไม่ได้ตากผ้าด้วย ฝนก็ตกซะแล้ว อือหือ จริงๆอาจารย์ก็ใส่แว่นนะอาจารย์เป็นคนสายตาสั้น ก่อนอื่นเลยขอบคุณทุกท่านนะที่กดไลค์กด subscribe ให้อาจารย์นะเอ้ย subscribe นะเออกดติดตามอาจารย์ทุกคลิปไม่พลาดคลิปนะ ก็ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณจากใจเลย ก็เดี๋ยวมารับกิจกรรมแจกเครดิตฟรีในกลุ่มนะสำหรับใครที่กดติดตามเพจอาจารย์นะอาจารย์พีตีมือแตกนะ ก็จะมีรางวัลแจก wallet ฟรีๆเลยถ้าเกิดยอดไลค์เพจครบสองร้อยนะ ตอนนี้ก็ไป ยังไม่ถึงร้อยเลยนะเพราะคนยังไม่ค่อยรู้จักเพจอาจารย์นะ ไปยี่สิบเอาอีกสิบหมุนสิไปยี่สิบบาท อืม คิว โอ้โห หายไปจะเกลี้ยงแล้วนะกำไรที่เราได้มาพันหนึ่งเนี่ย อือหือ เราต้องหาล็อกมันหาล็อกมัน อ่าแปดบาทห้าสิบหมดเนี่ย อือหือ เออ ไม่มา เก้าบาท แปดสิบหมุน เก้าบาทแปดสิบหมุนไปเลย เออ วัดใจไปเลย เก้าบาทแปดสิบหมุน แต่เงินจะจะอยู่ <laughs> จะถึงที่มันหมุนแปดสิบตาหรือเปล่าเหอะ อ้าวล้นอีกตัว อ้าว เข้าเสย มาครับผม ฟรีเกมของจานพีวันนี้ อือหือ เมื่อกี้ก็ฟรีเกลือกันไปแล้วนะ ถ้าเกิดเราไม่คาดหวังก็จะไม่ผิดหวังนะจ๊ะ เอ๋ยห้าสิบสี่ไปต่อ ต่อไปคูณสิบห้า เออ หกสิบเจ็ดบาทก็เอาเก็บทุกดอก คูณไปอีก เออ ขอนาฬิกา ขอนาฬิกาหน่อย นาฬิกา โอ้โห นาฬิกาไม่มาให้จานอ่ะ มาเงินรางวัลก้อนโตหรือเปล่า เงินรางวัลเมกะ เอ้า เกมนี้ก็มีเงินรางวัลเมกะเหมือนกันนะ แต่ว่าเขาจะไม่ใช้ซูเปอร์เมกะหรือเปล่าวะจานก็ไม่แน่ใจนะ ใช้แว่นก่อน จานคนสายตาสั้น มา หมุนฟรี เหลือสามหมุนละ สามหมุน สามหมุนเรา หายเงินรางวัลก้อนโตอ้าวเงินรางวัลเมกะ โอ้เมื่อกี้หลอกให้พูดก้อนโตนะเนี่ย มันจะขึ้นว่าก้อนโตแต่ก็ไม่ขึ้นว่าก้อนโต ไป สองหมุน หมุนสุดท้าย เออ หมุนเก้าไปอีก ขอคูณสิบห้า เออจัดมาแบบจัดเต็ม เออ เออเงินรางวัลเมกะ ห้าร้อยสิบเก้าบาท หมุนสุดท้าย หมุนสุดท้ายจาน โอ้โหหมุนสุดท้ายจาน เงินรางวัลรวม หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด นะ อ้าวเฮ้ย อ้าว เข้าอีกครับผม เข้าอีกครับผมโอ้โห เฮ้ยเก้าบาทมาดีว่ะ เก้าบาทมาดี เก้าบาทมาดีนะเก้าบาทมาดี อือหือเอเออ เออมาอีกคูณสิบห้าไปแล้ว คูณสิบห้าไปแล้ว ตัวหนักๆมาขอตัวหนักๆมา ตัวหนักๆมาหน่อย อย่างกัปตันหรืออะไรเนี่ยโอ้โหหน้ากัปตันไม่มาเลย โอ้โห เปิดหัวมาเท่าไหร่ เงินรางวัลก้อนโตระดับซุปเปอร์เห็นปะมันใช้คำว่าคำระดับซุปเปอร์ โหรับวันนี้นะจ๊ะโจรสลัดแขนเดียว โจรสลัดแขนเดียว ไป เออ มาหมุนสุดท้าย โอ้โห เออมาอีก เออ ขออีกขออีกขออีก ขออีก โอ้โห เน้นๆนะฮะเน้นๆนะฮะเงินรางวัลรวม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะ ก่อนอื่นเลยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องจารย์พีตีมือแตกกันด้วยนะวัยรุ่น ไป ก็ฝากติดตามคลิปนี้กันด้วยนะนักปั้นสล็อตทั้งหลาย อ่ะ อาจารย์ก็พยายามจะคอมเมนต์ไล่ตอบให้ทุกคนนะถ้าเกิดอาจารย์เห็นนะอาจารย์ก็ไล่ตอบคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์อยู่แล้วแหละ อยู่ในกลุ่มอาจารย์ก็คุยตลอดอะแต่กลุ่มมันเงียบๆเหงาๆอะอาจารย์เลยไปป่วนกลุ่มอื่นอะ อืม ไป โอ้โห โอ้โห โอ้โหสามสิบหมุนแล้วเหลือสามสิบหมุน ไม่ให้แล้วสงสัยจะให้ไปแค่นั้นแหละ โอ้โห โอ้โหไม่น่าให้แล้ว อื้อหือ ดูทรง คงจะเงียบแล้วแหละ อ่ะ สำหรับคลิปหน้าเป็นเกมอะไรก็ฝากทุกท่านกดไลค์กด subscribe และกดติดตามช่องอาจารย์พีด้วยนะจ๊ะ สำหรับใครอยากให้อาจารย์รีวิวเกมไหนของทั้งค่าย พี จี หรือให้จัดทุนเท่าไหร่ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยหรือบอกในกลุ่มได้เลยนะ ลิงก์กลุ่มลิงก์ช่องลิงก์ทางติดต่อลิงก์เพจอาจารย์จะปักไว้ใต้ล่างนะ ก็ติดต่อกันมาได้เลยเหงาๆอยากพิมพ์อ่ะอยากพิมพ์แชทอ่ะเออ อ่ะสามหมุนสุดท้ายคงต้องลาจากกันแล้ววันนี้ก็บวกนุ่มนิ่มไปแล้ว อ่ะ อ่ะสำหรับวันนี้จารย์พีต้องขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีจ้า